เนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รัฐบาล โดยกระทรวงวัฒนธรรม ได้จัดนิทรรศการ สถิตในดวงใจไทยนิรันดร์ น้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ ณ ไอคอนอาร์ตแอนด์คัลเจอร์สเปซ ชั้น แปด ศูนย์การค้าไอคอนสยามสำหรับกิจกรรมจะจัดขึ้นอย่างสมพระเกียรติ นำโดยนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี และผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานในพิธี พร้อมเยี่ยมชมนิทรรศการ สถิตในดวงใจไทยนิรันดร์ประกอบด้วยส่วนแรก จุดน้อมรำลึกสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์ มีการตกแต่งดอกไม้จากดอยตุงจังหวัดเชียงราย อย่างวิจิตรงดงาม ส่วนที่สองเป็นการแสดงพระราชประวัติพระราชกรณียกิจด้านการแพทย์ พยาบาลและสาธารณสุข และพระราชดำรัสในการเสด็จพระราชดำเนินไปในสถานที่ต่างๆ ส่วนที่สามนำเสนอวิถีชีวิตของชนเผ่าที่ได้รับพระกรุณาธิคุณในการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ส่วนที่สี่เป็นการสาธิตและการประดิษฐ์ของที่ระลึกตามรอยสมเด็จย่า ได้แก่ การ์ดจากดอกไม้แห้ง และการปักผ้าครอสติส และส่วนสุดท้าย การแสดงทางศิลปะวัฒนธรรม โดยกลุ่มชาติพันธุ์ และสมาคมศิลปะเพื่อเยาวชน
รัฐบาลต้องขอขอบพระคุณห้างไอคอนสยาม แล้วก็ขอบพระคุณกระทรวงวัฒนธรรม รวมทั้งหน่วยงาน ต่างๆอีกหลายหน่วยทั้งภาครัฐเอกชนที่ร่วมกันจัดงานสำคัญขึ้นในโอกาสครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่าที่เรารู้จักกัน ผลงานที่พระองค์ได้ทรงทำเอาไว้นั้นมีมากมาย ทั้งในด้านการแพทย์ชนบท ในด้านการสาธารณสุข ในการด้านการศึกษา ก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาชมสิ่งที่เป็น ผลงานเป็นพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน แล้วก็ยังจะมีกิจกรรมต่างๆอีกมากมาย
นอกจากนิทรรศการ เฉลิมพระเกียรติในโอกาสสำคัญต่างๆแล้วนะครับ ก็ยังมีงานซึ่ง วัฒนธรรมนะครับได้เข้าไปมีส่วนช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูเยียวยาเศรษฐกิจจากสถานการณ์โควิดด้วยนะครับ ทางกระทรวงวัฒนธรรมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานนะครับที่จะร่วมกับภาคประชาชนภาคเอกชนในการขับเคลื่อนต่อไปนะครับ ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะครับ ประเทศไทยเรามีพื้นฐานมีวัฒนธรรมที่มีความงดงามอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็ช่วยกันสืบสานรักษาต่อยอดไว้นะครับ ให้คงอยู่กับประเทศไทยของเราสืบต่อไปกันด้วย
ทั้งนี้เหล่าประสบกนิกรชาวไทยสามารถเยี่ยมชมนิทรรศการ สถิตในดวงใจไทยนิรันดร์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ ณ ไอคอนอาร์ตแอนด์คัลเจอร์สเปซ ชั้น แปด ศูนย์การค้าไอคอนสยาม
One, two, three.